เรียบร้อยนะครับงั้นเราพบกันเลยนะครับกับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เด็กนำผู้ใหญ่หนุน พุทธคุณเป็นฐาน ชุมชนเป็นบ้าน อนาคตบุตรหลานเป็นหลักชัย รักษาศิลปวัฒนธรรมไว้ให้เป็นหนึ่ง ดิฉัน นางสาวชบาภัยชัยเอก ปลัดอำเภอหัวตะพาน รองประธานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One อำเภอหัวตะพาน และคณะซึ่งประกอบด้วย
ผมนายอภิศักดิ์ อินบุตร สาธารณสุขอำเภอหัวตะพาน เลขานุการโครงการครับ
ผมนายสุรัตน์ ราชิก นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ คณะกรรมการโครงการครับ
ผมนายพรหมริยะพรหมสูตรผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานกรรมการโครงการครับ
ขอนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการให้คณะกรรมการได้รับทราบดังนี้ค่ะ อำเภอหัวตะพานได้น้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด ภายใต้วิสัยทัศน์ หัวตะพานเมืองปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับจังหวัดอำนาจเจริญ เน้นการบูรณาการความร่วมมือ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เยาวชนหัวตะพาน เก่ง ดี มีความสุข เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอ ที่ครอบคลุมทุกหน่วยงาน กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ประชุมคณะกรรมการอย่างน้อย ปีละสองครั้ง และได้มีการประชุมแล้วสองครั้งค่ะ จัดทำแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการ ครอบคลุม สาม ยุทธศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่สิบหก กิจกรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ กิจกรรม ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
การดำเนินงานตามสามยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการรณรงค์ผ่านสื่อและกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น จัดรายการเพื่อนใจวัยใส To be Number One ทางสถานีวิทยุสวทอำนาจเจริญ และสถานีวิทยุแซบเรดิโออำเภอหัวตะพาน มีเพจ เฟซบุ๊ก ไลน์ มีป้ายประชาสัมพันธ์และจดหมายข่าว จัดแข่งขัน To be Number One Run for Health จัดแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สนับสนุนให้ทุกชมรมรับสมัครสมาชิกทั้งปี รณรงค์สร้างกระแสอย่างน้อยชมรมละหนึ่งกิจกรรมต่อเดือน สนับสนุนการตั้งชมรม To be Number One ระดับมัธยมศึกษาครบทั้งสี่แห่ง สนับสนุนการตั้งชมรมในชุมชนครบทั้ง แปดสิบห้า หมู่บ้าน มีส่วนร่วมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมของชมรมในอำเภอ และร่วมกิจกรรมในระดับจังหวัด เช่น การประกวด To Be Number One Idol To Be Number One Teen Exercise และสมัครเป็นสมาชิกถาวรนิตยสาร To Be Number One รายปีทุกปี เข้าร่วมมหกรรมระดับจังหวัดเพื่อคัดเลือกเข้าประกวดระดับภาคทุกปี ยุทธศาสตร์ที่สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชน มีการพัฒนาศักยภาพแกนนำและสมาชิกชมรมโดยจัดอบรมปีละหนึ่งครั้ง ส่งสมาชิกเข้าค่ายพัฒนาระดับจังหวัดและที่ส่วนกลางจัดขึ้นทุกปี จัดอบรมพัฒนาศักยภาพครอบครัว To Be Number One ทุกตำบลจำนวน แปดร้อย คน โครงการใครติดยายกมือขึ้น ได้อาศัยความร่วมมือจากทุกชมรมในพื้นที่ มีระบบการค้นหาผู้เสพผู้ติด ผ่านครอบครัว To Be Number One ในสถานศึกษาผ่านกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน มีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดปีการศึกษาละสองครั้ง และส่งเข้าบำบัดแบบจิตสังคมบำบัดที่โรงพยาบาลหัวตะพาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจปัสสาวะ แปดร้อยแปดสิบหก ราย ไม่พบผู้เสพสารเสพติด ร่วมกิจกรรมโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ร่วมกิจกรรมโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดบ้านเก่าบ่อ สถานบำบัดยาเสพติดของจังหวัด จัดอบรมพัฒนาจิตใจเยาวชน ปีละสองครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมและจำนวน สองร้อย คน ส่งเยาวชนเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบแปด คน มีการจัดเก็บข้อมูล และติดตามประเมินผลโครงการใครติดยายกมือขึ้นอย่างเป็นระบบ ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สนับสนุนการจัดกิจกรรมของทุกเครือข่ายในอำเภอ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอสองครั้ง ร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับจังหวัดหนึ่งครั้ง ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายจังหวัดสุรินทร์ สระบุรี อุบลราชธานี และร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับเครือข่ายจังหวัดอุดรธานี เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงให้กับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ส่งผลให้อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมประกวดอำเภอ To Be Number One ดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
จัดประชุมมอบนโยบายระดับอำเภอหนึ่งครั้ง กำหนดให้โครงการ To Be Number One เป็นวาระสำคัญของอำเภอ กำหนดให้ข้าราชการพนักงานส่วนราชการสวมเสื้อ To Be Number One ในวันพฤหัสบดี กำหนดให้วันที่ สิบสอง และ สิบแปด ของเมษายนของทุกปีเป็นสัปดาห์ To Be Number One กำหนดให้วันพฤหัสบดีที่ สาม ของเดือนเป็นวันจิตอาสา To Be Number One กำกับติดตามโครงการในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ การประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และการประชุมคณะกรรมการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทุกเดือน ออกเยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงานระดับตำบลครบทั้ง แปด ตำบล มีศูนย์ประสานงานระดับอำเภอที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และศูนย์ประสานงานระดับตำบลที่รพสตทุกแห่ง จัดเก็บข้อมูลและรายงานจังหวัดผ่านระบบอำนาจ จี ไอ เอส จัดอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรผู้รับผิดชอบโครงการปีละ สอง ครั้ง สนับสนุนงบประมาณดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยสิบสาม บูรณาการโครงการรวม หนึ่งล้านส แสนหกหมื่น บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บูรณาการโครงการรวมแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท ได้รับการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในอำเภอหัวตะพาน คณะกรรมการ To be Number One ระดับอำเภอให้ความสำคัญในการดำเนินงาน โดยเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า จัดทำแผนยุทธศาสตร์ ห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีที่ชัดเจน ระบบข้อมูลข่าวสารมีความเชื่อมโยงผ่านศูนย์ประสานงานทั้งระดับจังหวัด อำเภอ และตำบล ด้านผลการดำเนินงาน อำเภอมีศูนย์ข้อมูลที่เชื่อมโยงระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล และชมรมต่างๆ ซึ่งข้อมูลปัจจุบันเป็นข้อมูลที่ตรวจสอบได้ มีการดำเนินงานครอบคลุมตาม สาม ยุทธศาสตร์ แม้จะอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แต่ทางอำเภอได้ปรับรูปแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับแนวทางการควบคุมป้องกันโรค ทำให้สามารถดำเนินการได้ตามแผน เยาวชนกลุ่มเป้าหมายหลักอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คน สมัครเป็นสมาชิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มีชมรม To be Number One ที่ครอบคลุมทั้งในระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา โรงเรียนขยายโอกาส โรงเรียนประถมศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ชมรมอสม และกศนตำบล ในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาและอาชีวอาชีวศึกษา มีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่มีคุณภาพและมีกิจกรรมต่อเนื่อง ให้บริการโดยอาสาสมัครที่ผ่านการอบรม ส่งผลให้ชมรม To be Number One วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน เป็นชมรมกลุ่มต้นแบบระดับเงินระดับประเทศ นอกจากนี้กิจกรรมครอบครัว To be Number One เป็นกิจกรรมเด่นของอำเภอที่ได้รับรางวัลผลงานวิชาการดีเด่นระดับจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจากการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนในอำเภอหัวตะพานลดลง เปรียบเทียบกับข้อมูลการจับกุมการบำบัดรักษาและจำนวนหมู่บ้านที่เป็นพื้นสีแดงลดลง มีชมรม To Be Number One ต้นแบบจำนวน สอง ชมรมคือชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่สอง ชมรม To Be Number One ชุมชนโคกเลาะรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่หนึ่ง มีมีเยาวชนต้นแบบ To Be Number One Idol เป็นตัวแทนจังหวัด ห้า คน มีบุคลากร To Be Number One ดีเด่นระดับประเทศ หนึ่ง คนระดับจังหวัด สี่ คน และแกนนำชมรม To Be Number One ทุกระดับ ได้รับโอกาสทางการศึกษา ได้รับทุนการศึกษา ได้รับเข้าทำงานในหน่วยงานต่างๆ กิจกรรมครอบครัว To Be Number One เป็นกิจกรรมเด่นของอำเภอหัวตะพาน ขยายการดำเนินงานครอบคลุมทั้ง แปด ตำบลจำนวน แปดสิบห้า หมู่บ้าน มีครอบครัว To Be Number One ทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครอบครัว ที่เป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดสองสี่ มีการขยายผลครอบคลุมทั้งจังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมจิตอาสา To Be Number One อำเภอหัวตะพาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เป็นกิจกรรมเด่นในอำเภอหัวตะพานปี ปี สองร้อยหกสิบสี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกชมรม To Be One อำเภอหัวตะพานมีกิจกรรมร่วมกันก่อให้เกิดความรักความสามัคคีรักและเทิดทูนในสถาบันหลักของชาติ จัดกิจกรรมครอบคลุมทุกหมู่บ้านทุกตำบล จัดกิจกรรมทุกวันพฤหัสที่สามของเดือน ปีนี้จัดไปแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้ง ได้ขยายกิจกรรมไปอำเภอเมือง อำเภอลืออำนาจ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะขยายให้ครอบคลุมทุกอำเภอในจังหวัดอำนาจเจริญ ด้านความต่อเนื่องตลอดระยะเวลาการดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องมา สิบเอ็ด ปี อำเภอมีแผนพัฒนาทั้งแผน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปี มีโรดแมพที่มุ่งมั่นสู่การเป็นอำเภอ To Be Number One ดีเด่นระดับประเทศให้ได้ในปี สองร้อย หกสิบสี่ และจะพัฒนาสู่ระดับยอดเพชรให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ รวมทั้งสนับสนุนให้ชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาชุมชนเข้าร่วมประกวดในระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา อำเภอหัวตะพานได้นำเอาแนวทางโครงการมาปรับเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และแก้ไขปัญหาพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของเยาวชน ผ่านคณะกรรมการพชอในประเด็นอำเภอคุณธรรมขับเคลื่อนไปพร้อมกันทุกพื้นที่ครับ
ความภาคภูมิใจสูงสุดของชาวอำเภอหัวตะพานคือ การได้รับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการ ที่ได้เสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจชมรม To Be Number One ณ วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือ อำเภอหัวตะพานได้รับคัดเลือกให้เป็นอำเภอ To Be Number One ดีเด่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง ปีซ้อน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
พวกเราชาวอำเภอหัวตะพาน
จะเดินตามแนวพระปณิธาน
เสริมสร้างพลังกายพลังใจให้เยาวชนอำเภอหัวตะพาน
เป็นคนเก่ง ดี มีความสุข มีจิตใจที่แข็งแกร่ง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้เป็นอำเภอ To Be Number One ดีเด่นระดับประเทศในปีนี้ให้ได้
We are To be number one.